ใส่เพิ่นเลยได้ครับวันนี้ อ้าวคุณนะครับ อุ้ยคุณนะครับพี่น้องครับ เริ่มกินกันใหญ่แล้วครับปลาดุกทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ถามมาเลี้ยงหลายปานไหนประมาณกับบ่หลายครับพี่น้องประมาณสัก สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านสุขสุขคนครับวันนี้ครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรจะพาพี่น้องมา อัปเดตนะครับปลาดุกนาในคลองไส้ไก่ครับพี่น้องครับ ขนาดบ่อ กว้างหนึ่งเมตรยาวสามเมตรนะครับโดยประมาณครับ ในคลองไส้ไก่น้อยๆนะครับในคู่เรือนนะครับ จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธี เลือกเบิ่งอาหารเนาะนะครับอาหารของ ปลาดุกนานะครับอาหารของปลาดุกนา ขนาดประมาณ สองเดือนแหละครับพี่น้องครับตัวใหญ่เติบ นะครับ <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นมาหลายแล้วครับพี่น้องครับอืมเป็นปลาดุกนา คล้ายๆปลาดุกอุยครับแต่ว่าตัวหน่อยกลัวสั่นกลัว เนาะครับ หนังเป็นมันแล้ว นะครับตัวขนาดประมาณสองนิ้วเลยได้ครับพี่น้องครับตัวใหญ่เติบแล้วอ่ะ ในการให้อาหารยามมื้อเช้านะครับนี่แหละครับ อาหารของ ปลาดุกนะครับหนุ่มพอใส่เลือกขนาดเม็ดกลม ขนาดสม่ำเสมอพอดีครับพี่น้องครับนี่ครับ ขนาดสม่ำเสมอพอดี ว่าแต่ลดลงสม่ำเสมอพอดีครับพี่น้องครับนี่ครับ ขนาดสม่ำเสมอพอดี ว่าแต่ลดลงนี่เพิ่นกินเลยนะครับพี่น้องครับเกลือเสาแรง นะครับ อาหารจะต้อง แห้งสะอาดบ่มีกลิ่นเหม็นครับพี่น้องครับไม่มีกลิ่นเหม็นเหือนนะครับ อ่าปลาสิโตไวใหญ่เร็วครับพี่น้อง เอาได้ครับวันนี้ใส่เพิ่นเลยได้ครับวันนี้ อ้าวคุณนะครับ อุ้ยคุณนะครับพี่น้องครับ เริ่มกินกัน ใหญ่แล้วครับ นะครับ ปลาดุกทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ถามมาเลี้ยงหลายปานไหนประมาณกับบ่หลายครับพี่น้องประมาณสามร้อยตัวนะครับ สามร้อยตัว ใหญ่จักหน่อยก็สิปล่อยในคลองไส้ไก่แล้วครับพี่น้องครับ อ่าปลาดุกเป็นปลากินเนื้อครับ คุณนะครับ เริ่มใหญ่แล้ว เนาะครับ นะครับพี่น้องครับ ปลาดุกนาครับ ปลาดุกนาในคลองไส้ไก่ นะครับ พยายามให้เพิ่นกินในเบิดภายใน นี่แหละครับ บ่เกินชั่วโมงให้เพิ่นกินอยู่ในนี้นะครับ เริ่มกินหลายเลยครับพี่น้อง บ่ตายครับพี่น้องบ่ตาย ตอนเอามาปล่อยแรกๆนี่ บ่ทันให้อาหารเพิ่นครับมื้อแรกมื้อต่อมาจังให้ให้เป็นปรับสภาพน้ำก่อนน้อยนึงนะครับ ให้เพิ่นทนปรับสภาพน้ำคุ้นชินกับสภาพน้ำก่อนครั้งแรก นะครับมื้อต่อมาจังให้อาหารเพิ่นตอนเอามาตอนแรกนะครับ อาหารต้องบ่จมน้ำครับต้องสามารถที่จะลอยน้ำได้โดนนะครับ สำหรับอาหารของปลา ปลาดุกนะครับ ปลานิ่นก็สิคือกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าปลาดุกเป็นปลากินเนื้อปลานิ่นเป็นปลากินพืชนะครับ นี่ครับ เริ่มกินแล้ว นะครับ ปลาดุกนาครับพี่น้องครับอืม ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ กินอาหารดีครับพี่น้องครับ กินอาหารดี นะครับ ถามว่าน้ำเสียบ่ ก็มี ถ้าเป็นลักษณะของน้ำมีกลิ่นหรือว่าคล้ำดำนี่เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับพี่น้องครับต้องเปลี่ยนน้ำแยงลึกลงไปประมาณ นี่แหละครับ สองฟุตครับพี่น้อง ก็บ่ได้จมลงไปหลาย นะครับ กระชังนั่นจะเป็นกระชังปลาเข็งนะครับปลาหมอครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเป็นปลาดุกนะครับเป็นปลาดุก ปลาดุกนาครับ ตัวสีสันครับพี่น้องตัวสีสันกว่าปลาดุกอุยอยู่สังเกตเบิ่ง นะครับ นี่คือแหล่งอาหารครับ แหล่งอาหารในในครัวเรือน บ่ได้เลี้ยงไว้ขายครับแต่ว่าเราเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนง่ายๆนี่แหละนะครับ อยากยามใดเราสามารถที่จะตัก แล้วก็นำมาประกอบอาหารเป็นวัตถุดิบในยามที่เรา อยากกินขึ้นมาได้นะครับในครอบครัว ก็ดีอยู่ครับพี่น้องครับเหตุการณ์เกษตรแบบ ง่ายๆได้ใช้ประโยชน์จริง นะครับคลังแหล่งอาหารข้างบ้าน แบบ ฉบับของหนุ่มโพไซ นะครับ นี่ผักตบชวาสังเกตนะครับผักตบชวานี่ เพิ่มออกซิเจนในน้ำแล้วก็บำบัดน้ำเสียได้ได้เป็นอย่างดีครับพี่น้อง ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นพืชลอยน้ำที่ เฮาเลี้ยงแล้วเฮา ปลูกแล้วนะครับก็ได้ใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศใน คลองน้ำรักษาสิ่งแวดล้อมได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือบรรยากาศของปลาดุก อ้าวมาทั้งพี่เป็น ปลาเข็งนะครับอันนี้ ครับ ปลาเข็งปลาหมอครับ ปลาคอหน่อยก็มี <laughs> หวานไปใส่มีเบิดครับพี่น้องครับอ่า ในการอยู่ครับ คลังแหล่งอาหารใกล้บ้านครับพี่น้องปลาเข็งตัวใหญ่แล้ว เลี้ยงง่ายครับปลาเข็ง ถ้าหนุ่มโพไซเลี้ยงเลี้ยงบ่ยาก นะครับ ออกแม่แพร่ลูกก็อยู่นี่ครับ ปลาเข็งแม่ไข่ ไข่แหละเพิ่นก็ ได้ลูกนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานใหญ่อยู่นี่ครับพี่น้องกินหลายสุดเลยได้ครับสองสามสุดเลยล่ะนะครับให้พี่น้องเบิ่ง ปลาเข็ง ขันเป็น แม่พันธุ์เฮาก็คัดไปไว้กระชังต่างหากครับเพราะว่าเพิ่นจะได้ขยายพันธุ์นะครับพอใหญ่แล้วก็อนุบาลแล้วก็เอามาปล่อยในคลองไส้ไก่หรือว่าลงหนองนะครับตาม โอกาสนะครับ ตามพื้นที่ที่เฮาได้เตรียมไว้นั่นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง นี่คลองไส้ไก่ เป็นบ่อปลาเข็งครับพี่น้องครับ มาทั้งผีเป็น กระชังหอยเชอรี่สีทองหอยปทุมทองนะครับมีแต่ไข่เพิ่นครับพุ่นนะ <laughs> ไข่เพิ่นครับพี่น้องหอยก็ได้กินคือกันครับ สรุปว่าในคลองไส้ไก่นี่มีทั้ง หอย นะครับมีทั้งปลา ปลาคอปลาดุกปลาเข็งครับพี่น้อง นี่ครับ คลังแหล่งอาหารใกล้บ้านนะครับ ง่ายๆครับ ครับ ปลาเข็งได้หกเดือนแล้วก็ใหญ่แน่ครับ แม่พันธุ์ก็อยู่ในนี่แหละนะครับ นี่บริเวณคลองไส้ไก่ นี่ครับ สังเกตว่าปลาเข็งซำใดกินได้ก็ สองสามเดือนเนี่ยก็กินได้แหละครับพี่น้องครับ ได้ป่นได้ปิ้งแล้วได้แกงแล้วนะครับ ปลาเข็งพันใบโพสุราษฎร์ครับ พันใบโพสุราษฎร์ โตไวใหญ่เร็วครับพี่น้องครับ มาทางพีเป็นโตใหญ่แน่ครับ ทางพีเสียเลี้ยงอยู่ใน น้องสาใหญ่ครับพี่น้องครับน้องสาใหญ่เฮ็ดกระชังน้อยๆไว้ นะครับขนาดเมตรคูณ สองเมตรครึ่งนะครับ ทั้งสองกระชังนี่ก็ประมาณ สามสี่ เมตรห้าเมตรนะครับโดยประมาณครับพี่น้องครับ ก็สิประมาณนี้ นะครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่แยกต่างหากเพราะว่าเสียเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับให้เพิ่นไข่ ขยายพันธุ์ต่อไปครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ ในบริเวณคลองไส้ไก่ นะครับ เก็บกักน้ำกระจายความชุ่มเย็น ได้ทำการประมงเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ผ่อนคลาย ได้แหล่งอาหาร นะครับในครัวเรือน อ่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ สำบายดีท่านครับหนุ่มโพไซ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ